สวัสดีครับสถานการณ์ในกาซาก็ยังมีการต่อสู้กันอยู่เป็นไปในลักษณะอิสราเอลต้อนเข้าไปในเมืองราฟาฮามาสก็พยายามตอบโต้แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนักอิสราเอลนี่สามารถเข้าไปควบคุมในบางพื้นที่ได้แน่นอนว่าพออิสราเอลบุกเข้าไปในเมืองราฟากลุ่มนักรบบางส่วนก็พยายามหนีออกมาปะปนกับชาวบ้านออกไปตามเมืองต่างๆนะครับก็เป็นเหตุให้อิสราเอลส่งกำลังตามไปจัดการจึงมีข่าวว่าอิสราเอลกลับมาโจมตีทางตอนเหนือของกาซานี่อีกครั้งทั้งจาบาเลียและก็ข่านยูนิสตอนนี้ฮามาสก็ละส่ำละสายกำลังคนเหลือน้อยลงไปอาวุธก็เหลือน้อยลงไปพูดตรงๆคือฮามาสแค่ประวิงเวลาเท่านั้นและฮามาสหวังกดดันนานาชาติให้มากดดันอิสราเอลแต่ว่ามาถึงขั้นนี้แล้วอิสราเอลไม่ยอมแน่เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าคำว่ามนุษยธรรมจะมาขัดขวางอิสราเอลแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนคำว่ามนุษยธรรมทำได้แค่ถ่วงเวลาอิสราเอลนี้เท่านั้น ต้องยอมรับว่าฝ่ายฮามาสค่อนข้างผิดหวังหวังว่าพันธมิตรจะมาช่วยแต่ก็เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าฮิซบอลเลาะห์ก็มีข้อจำกัดหลายคนไปให้ค่ากับฮิซบอลเลาะห์นี่มากไปว่าเป็นกองกำลังใหญ่มีขีปนาวุธเป็นแสนลูกจะไปช่วยฮามาสแน่นอนแต่ว่าฮิซบอลเลาะห์ก็ทำได้แค่ปล่อยขีปนาวุธโจมตีพื้นที่ตามแนวชายแดนของเลบานอนนี้เท่านั้นไม่เคยก้าวข้ามเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์ปล่อยขีปนาวุธทีละ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกนานๆปล่อยทีอันนี้ก็เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเงียบหลายคนก็สงสัยว่าทำไมฮิซบอลเลาะห์ไม่ทุ่มกำลังเพราะว่าเป็นโอกาสแล้วและฮิซบอลเลาะห์มีเป้าหมายลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกไม่ลบตอนนี้จะไปลบตอนไหนจากข้อมูลกำลังของฮิซบอลเลาะห์มีเป็นแสนคนมากกว่ากำลังของรัสเซียในเมืองโดเนตสนี่ด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีอยู่จริงนะครับมีแค่เล็กน้อยนี้เท่านั้นจากข้อมูลของอิสราเอลจัดการฮิซบอลเลาะห์ไปแค่หลักร้อยเท่านั้นพื้นที่ตรงนี้อิสราเอลก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้อิสราเอลจึงไม่ส่งกำลังภาคพื้นเข้าปราบเป็นเพราะว่าจะลุกล้ำอธิปไตยของเลบานอนก็เลยตึงๆกำลังเอาไว้นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาการโจมตีของฮิซบอลเลาะห์แทบไม่ได้ช่วยอะไรฮามาสเลยนะครับแอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าฮามาสถูกทิ้งและตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอิหร่านเพราะว่าพูดแล้วกองเชียร์ฮามาสก็เจ็บใจเสียงดังจังในตอนแรกเอาจริงก็เงียบและก็เงียบแบบไม่มีทรงด้วยส่วนกลุ่มฮูตีแม้ว่ายังแสดงออกถึงการสนับสนุนฮามาสแต่ก็เป็นการพยายามก่อกวนเรือสินค้าแต่ว่าช่วงหลังมาก็เริ่มปะปายแต่ว่าฮูตีก็สร้างความเสียหายไปพอสมควรในภาพรวมแล้วก็ถือว่ายังควบคุมทะเลแดงและก็มหาสมุทรอินเดียในการขนส่งสินค้าได้ยังไม่ได้หยุดชะงักในขนาดนั้นการสนับสนุนฮูตีคงน้อยลงไปถึงขั้นว่าฮูตีออกมาประกาศว่าจะโจมตีเรือของสหรัฐอังกฤษรัสเซียจีนอันนี้ไม่เว้นให้แล้วนะครับการยกพลขึ้นบกไปจัดการฮูตีนี่ทำไม่ได้เพราะว่ามันจะซ้ำเติมเหตุการณ์แล้วก็จะเกิดวิกฤตมนุษยธรรมก็ทำได้แค่ปัดป้องโจมตีได้บ้างเล็กน้อยประคองสถานการณ์ไปนะครับ แต่ว่ากลุ่มฮูตีก็สร้างความรำคาญให้กับสหรัฐได้ ล่าสุดโดรน MQ-9 Reaper ก็ร่วง กลุ่มฮูตีอ้างว่าเป็นคนจัดการ เป็นโดรนของสหรัฐลำที่ห้าแล้วที่ตกในเยเมน มูลค่าความเสียหายก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ ห้าพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท อันนี้เป็นมูลค่ารวมที่สหรัฐสูญเสียโดรนไปนะครับ สหรัฐอ้างว่าโดรน MQ-9 Reaper ร่วงล่าสุดเกิดจากปัญหาทางเทคนิค อันนี้ส่วนกลุ่มฮูตีอ้างว่าจัดการด้วยขีปนาวุธซาเกอร์ สามห้าแปด ของอิหร่าน แอดมินเชื่อว่าโดรนของสหรัฐถูกขีปนาวุธนี่มากกว่านะครับ จะมาขัดข้องทางเทคนิคอะไร สี่ห้า ลำ มันไม่สมเหตุสมผลมากนัก สหรัฐก็คงพูดให้ดูดี ก็คงรับไม่ได้หรอกครับ ที่โดรนล้ำสมัยจะถูกขีปนาวุธธรรมดานี้จัดการได้ โดยซาเกอร์ สามห้าแปด เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศมีหอรบแบบแตกตัวตั้งชนวนไว้ให้ทำงานเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายนะครับ รัศมีการทำลายกว้าง เมื่อเจอกับโดรนก็สามารถทำลายได้อยู่แล้ว นำทางโดยอะไร อันนี้ก็น่าสนใจ ก็นำทางโดยความร้อน ดาวเทียม ไจโรสโคป แม้ขีปนาวุธมีความเร็วไม่มาก มีคุณสมบัตินี่เป็นโดรนนี้ได้ด้วย หมายถึงปล่อยขึ้นไป มันก็บินตามโดรนได้ พอเข้าใกล้โดรนก็จุดชนวนนะครับ ซาเกอร์ สามห้าแปด มีระยะทำการ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แน่นอนว่าแม้ไม่ใช่อาวุธขั้นสูงมากมาย เอาไปจัดการเครื่องบินรบนี่ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องบินรบมีระบบเตือนขีปนาวุธ มี electronic countermeasure และความเร็วของซาเกอร์ สามห้าแปด น้อยกว่าเครื่องบินนะครับ เครื่องบินก็บินหนีได้แบบสบาย แต่ว่าโดรนความเร็วไม่มาก มันก็รอดยาก ถามว่าอิหร่านสร้างขีปนาวุธและก็โดรนนี้ได้อย่างไร ทั้งที่ถูกคว่ำบาตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าบริษัทต่างๆของตะวันตก แอบขายอุปกรณ์ให้กับอิหร่าน ส่วนประกอบมาจากตะวันตกนี้ทั้งนั้น แม้จะเป็นเทคโนโลยีไม่สูงมากนักก็ตาม อิหร่านต้องยอมซื้อในราคาที่แพง สหรัฐควบคุมไม่ได้นะครับ สหรัฐเสีย MQ-9 Reaper เจ็ด มิถุนายน สองพันสิบเก้า จากขีปนาวุธ ก่อนหน้านั้น MQ-9 Reaper ตกในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด ต่อมา MQ-9 ตกเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม และ MQ-9 Reaper ถูกจัดการ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ และก็ล่าสุดนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนั้นก็ยังมีโดรน Scan Eagle ตกในปี สองพันยี่สิบสาม โดยโดรน MQ-9 Reaper ราคาลำละ สามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาท ส่วนโดรน Scan Eagle ลำละ สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ โดยทั่วไป MQ-9 Reaper มีหน้าที่ลาดตระเวน หาข่าวเฝ้าระวัง และสามารถเป็นโดรนโจมตีได้ มีพิสัยการบินมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร มีความเร็ว ส มร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงบรรทุกได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ถือว่าบรรทุกได้เยอะนะครับ พอๆกับเครื่องบินโจมตีเบา แต่ว่าด้วยการสูญเสียที่มันเกิดขึ้น จริงๆแล้วสหรัฐน่าจะใส่ระบบป้องกันนี้ให้ด้วย ใส่พลุแฟร์หลอกขีปนาวุธได้ไหม ใส่ระบบเตือนขีปนาวุธนี้ได้ไหม ถ้าบินไปแบบนี้ โอกาสถูกจัดการนี่สูงอยู่แล้ว ไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ แล้วก็ขยันบินนี่ซะด้วย ก็เลยร่วงเป็นประจำ สหรัฐต้องปรับปรุงแล้วนะครับ ส่วนภาพรวมในกาซาตอนนี้ชาวปาเลสไตน์ก็มีการอพยพหนีการโจมตี อพยพไป อพยพมาสับสนเหมือนถูกต้อน แน่นอนว่าเกิดการขาดแคลน ทั้งอาหารน้ำแล้วก็ยารักษาโรค การช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะว่าส่งสิ่งของเข้าไปได้ยากมาก แต่ก็มีความพยายามกันนะครับ มีผู้เสียชีวิตในกาซาแล้วอย่างน้อย สามหมื่นห้าพันสามร้อยสาม ราย บาดเจ็บอย่างน้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ จากการรายงานของอัลจาซีรา ตอนนี้อิสราเอลก็เร่งจัดการฮามาส แม้ไม่มีผู้สนับสนุน แต่ก็อย่างว่าอิสราเอลมียุทโธปกรณ์เพียงพอในการจัดการกาซานี่อยู่แล้ว แค่นับถอยหลังในกาซาไม่มีจุดเปลี่ยนของฮามาสในตอนนี้ มีการพูดถึงการจัดการหลังจากจบสิ้นการต่อสู้ในกาซาแล้ว ว่าจะดูแลกันอย่างไร จริงๆก็พูดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็แสดงว่าอิสราเอลมองว่าอีกไม่นานก็จะจบ แต่ที่มันช้าเพราะว่าต้องระวังไม่ให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยสูญเสียมากจนเกินไปนะครับ ก็คุยกันมาแล้ว จริงๆหลังจากจบเรื่องอิสราเอลอยากควบคุมกาซาเอง แต่ว่าหลายฝ่ายมองว่าไม่เหมาะสม อยากให้ชาวปาเลสไตน์นี่ดูแลกันเอง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว อิสราเอลต้องเข้าไปควบคุมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะว่าไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์นี้ซ้ำรอย หลังจากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์จะเบาไปอีกนาน เพราะว่าฝ่ายการเมืองของปาเลสไตน์ก็น่าจะรู้แล้วว่าอิสราเอลนี่เอาจริง และปาเลสไตน์สู้ไม่ได้ รวมถึงรู้แล้วว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือปาเลสไตน์ได้ในความเป็นจริง ลองแล้ว รู้แล้ว และน่าจะจำแล้ว จำไว้ว่าอิหร่านพึ่งพาไม่ได้ในขนาดนั้น